หมูกระทะ39 บาท เราจะมาดูว่า 39 บาทเรียงได้เต็มกระทะไหม และนี่ก็คือหมูกระทะ 39 บาท ทั้งกระทะนี้ราคาแค่ 39 บาท สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ เราไม่รู้จะกินอะไรอีกแล้วค่ะทุกคน
ประจำแหละไม่รู้จะกินอะไร
ก็เลยอ้อนพี่อ่านให้พาไปกินข้าวหน่อย
แล้วช่วงนี้นะเราสองคนนะทำตัวแบบสุดยอดมากเลยนะจะแต่งงานไง
ทำไมหรอ
ไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาหรูหรา
ใช่แล้วเธอก็จะพาเขาไปกินที่แบบอาหารอร่อยอร่อยอาหารดีๆเพราะว่าเราจะแต่งงานกันแล้วเธอก็ต้องทำแบบโปรโมชั่นหน่อยปะ
บอกเลยวันนี้ต้องกินให้สมฐานะ
ฐานะอย่างเราสองคนเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอมากาเสะ rooftop chef's table
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มิชลิน อะไร
แล้วบอกไม่รู้จะกินอะไรโอ้โหมาเป็น list เลยนะ
ก็ให้คิดเองอะถ้าจ่ายเองก็คิดไม่ออกหรอกแต่
ไม่ต้อง เอาเป็นว่าไว้ใจพี่ได้วันนี้สมฐานะเราแน่นอนนะแต่งตัวมาคดีโอ้โห
สมฐานะเรา ใช่นี่อ่ะจะไปกระเป๋าดีออ
เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าเดี๋ยวร้านปิด
ไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะคะเราก็ไม่รู้ว่าพี่อันจะพาเราไปกินอะไรตามไปดูกันค่ะ
เฮ้ยพี่บอกก่อนจะไป
อะไร
ร้านนี้บอกเลยนะแสงสีเสียงเนี่ยสุดยอด
จริงเหรอถ่ายรูปได้ปะ
แน่นอน
เฮ้ยได้อยู่นะชุดเขาได้อยู่นะได้
ได้ป่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปเดินทางกัน
โอเค ไปค่ะไปลุ้นกันว่าพี่อันจะพาเราไปกินอะไร ทุกคนค่ะเพราะว่าเราโดนพี่อันแกล้งอ่ะ
แกล้งอะไร
เขาพาเข้ามางานวัดเหรอ
ไม่ใช่ร้านลับยังไม่ถึงร้านลับร้านลับ
เฮ้ยนี่ตรงนี้ โอ้โห รับจริงเหรอรับลมคมในอันนี้เราอะแป๊บหนึ่งแล้วมันสมฐานะเราสองคนตรงไหน
เดือนนี้ใช้ตังค์ไปเท่าไหร่แล้ว ตังค์จะไม่เหลืออยู่แล้วแล้วถามหน่อยพูดผิดตรงไหน
ทำไมอะ
แสงสีเสียงครบ
ไปเปลี่ยนชุดได้ไหมอะ
ทำไมอะ
ดูพื้นดิ
รองเท้าขาว นี่ทางที่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ
เอาน่ะข้างในอาจจะมีของดีฮะ
ใช่นี่แค่ข้างหน้านี่ก็ของดีแสงสีเสียง
โอ้ มีปลาหมึกอ่ะ ไปเข้าข้างในดีกว่า
ไป
เพลงมันมากเลยทุกคนค่ะ โอ้ย เมื่อกี้เธอบอกว่าเราไม่มีตังค์กันแล้วเธอก็เลยพามากินของที่งานวัดใช่ไหมเพราะว่าจะได้ราคาถูกๆใช่ปะ
ใช่ ใช่
ไม่มีตังค์ใช่ปะ
ไม่มี
เสียตังค์แค่50 บาทมีโอกาสลุ้นได้หลายพันอ่ะเธอ
เฮ้ยยังไง
เอา18เบอร์ค่ะ
18เบอร์คืออะไร
คือเรียงเบอร์
เรียงเบอร์
ใช่ถ้าเราซื้อเบอร์ถูกเราก็ได้ตังค์ไปเลยเนี่ยมีเบอร์ติดอ้ยู่ที่แบงค์เห็นปะ
โอ อ๋อแน่ใจนะว่าจะได้
ทำไม เรามีโอกาสเลือกได้ตั้ง18เบอร์
จะไม่ได้ก็เกินไปแล้วใช่ไหม
ใช่ปะนี่เลือกตรงนี้เห็นปะเลือกอันไหนก็ได้ ไหนลองดูซิอันนี้ นี่ แตนแตนแตน745
745
โอ้โหมัน745ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวหยิบมาเลยทีเดียวไหม18 อันไหม
2 hours later.
จับไปตั้งเยอะเยอะมากทุกคนเชื่อไหมว่า ไม่ได้เลย
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยด้วย
เหลืออีก3 เบอร์ เฮ้ย317หมดคุ้น
โอ้ย917
เอาสีชมพูบ้างสีชมพูถูกโฉลก949นั่นเธอ979
โอ้ย
เบอร์สุดท้ายต้องได้
ได้อะไรได้อะไร
999
999เฮ้ย999มี
มีเหรอมีเหรอ
999 มีนี่ไงได้
ได้เหรอได้ได้ได้
เอ้ย
นี่แตนแตนแตนอะไรไงคนมันจะได้อ่ะนอนๆโอ้ยมีตังกินข้าวแล้วค่ะ
ได้มาเพิ่มอีก50 บาท
ใช่เพราะเมื่อกี้จ่ายไปจะ50 บาท ไปซื้อของกินกันดีกว่าค่ะมีตังค์แล้ว เราได้ต้นทุนแล้วใช่ปะทุกคนเรามีตังค์ซื้อลูกชิ้นกินแล้วค่ะ ลูกชิ้นมาละ3 บาทจ้า
ว้า
เอาไม้หนึ่ง3 บาทค่ะ3 บาท เมื่อกี้คุณพี่บอกว่าเอาร้อนๆเลยไหม
ท่านนั่นน่ะเพิ่งออกจากตรงเนี้ย
โอ้โห ลิ้นแทบพอง เจอร้านต่อไปแล้วค่ะทุกคนเราจะได้กินทาร์ตไข่ในราคา5 บา
โอ้ยจริงดิ
ทจริงเอาชิ้นหนึ่งค่ะ
โอ้เต็มเลย
ขอบคุณค่ะ5 บาทได้กินทาร์ตไข่เลยอ่ะ
โอ้ไม่ ไม่เหลือให้เลยจริงเหรอ
คนมันหิวไหนบอกจะพามากินไง
เอ้ยนี่ยังไม่ใช่ร้านเป้าหมายเลย
ร้านเป้าหมายคืออะไร
ร้านที่จะพามากินนะตั้งใจจะพามากินน่ะหรู
จริงเหรอ
ไม่ใช่ของชิ้นเล็กๆอย่างนี้หรอกยิ่งใหญ่
ร้านลับเหรอ
ร้านลับ ก็รับตั้งแต่แรกแล้ว รับได้ปะล่ะ
เราไม่ได้ ต้นทุนเมื่อกี้เรายังไม่ครบ50 บาทเลยใช่ปะ
ใช่
อยากกินควันน่ะกินแล้วจะมีควันออกปาก
โอ้
ขอบคุณค่ะโอ้
สุดยอดเลย เล่นบ้างดิ
เมื่อกี้เกือบสำลักควันนะทุกคน
ได้กี่ชิ้น
ชิ้นเดียว
กระจอกสองชิ้นไปเลย
2 ชิ้นเลยเหรอ1 ชิ้น2 ชิ้นพูดกับเขาหน่อย3เลยเหรอเธอ พ่นควันหน่อยเร็ว
สุดยอด
อร่อย
เย็นมือ
<laughs> นี่เราแวะมาเยอะแล้วนะ
ไปร้านหลักเลยแล้วไป
โอเคไปดูซิว่าพี่อั๋นจะพาเราไปกินอะไรคะทุกคน นี่เหรอคือร้านที่เธอจะมา
แน่นอน
ตั้งใจมาเลยเหรอ
ตั้งใจมาปกติหมูกระทะเท่าไหร่
199 299 399
ไม่ไปกินล่าสุดมาไปกินล่าสุดมาเท่าไหร่
ของพี่บี้เหรอเอารวมๆหรือแค่หมูอย่างเดียว
เอาหมูอย่างเดียว
199
อย่างน้อยก็ต้องโดน199
ใช่เช็คบิลมาคือ567จำได้
โอ้โหราคาดีมากนี่ที่นี่พามาเลยครับ แตน
หมูกระทะ39 บาท เนี่ยเหรอ39 บาท เธอจานใหญ่กว่าที่เราคิด คนนี่คือหมูกระทะ39 บาท
แทบจะเท่าชุดพี่บี้อยู่นะ
เฮ้ย กินได้เลยป่ะหิว
รอเลยล่ะ
กระทะร้อนแล้วค่ะทุกคนดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไฟที่นี่แรงมากอ่ะ และเขามีกาส่วนตัวให้ด้วยทุกคน
นี่
เราจะมาดูว่า39 บาทเรียงได้เต็มกระทะไหม และนี่ก็คือหมูกระทะ39 บาท ทั้งกระทะนี้ราคาแค่39 บาทค่ะทุกคน
ใช่เศษซากอารยธรรมอยู่นู่น
ใช่นี่ไง เนี่ยเราได้ทั้งผักทั้งหมูและน้ำจิ้ม
ไม่ได้อยู่อย่างหนึ่งไม่ได้อยู่อย่างหนึ่ง
ไม่ได้อะไร
พี่ยังไม่ได้กิน
ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยต้องถือกล้องถ่ายเนี่ยได้กินที่ไหนเรา
ว้าย
เป็นไงล่ะไม่พอใจล้มกระทะ
เบานิ่มนะคะ โอเคพี่เขามาเซ็ตกระทะให้แล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้ค่อนข้างจะตื่นเต้นมันเทไปทางพี่อั๋นเสียวกล้องมากเลยอะทุกคน
โอ้ยกล้องมาอยู่ข้างบนใครจะไปเอากล้องไว้ข้างล่างเราปลอดภัยอยู่แล้วแต่ขาพี่เนี่ย
เมื่อกี้ทำไมนะเธอไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้กินดิ
เธอคิดว่าเขาจะกินหมดนี่เหรอ
ก็น่าจะหมดอยู่นะ39 บาทกินไม่หมดเหรอ
หมด นี่ดูน้ำจิ้มดิ อร่อย น้ำจิ้มเป็นถั่วๆอ่ะ
นะสูตรสมุนไพรเขาบอกใส่กัญชา
ใช่ ฮะ
หยอกหยอกหยอก
โอ้ยหมูสุกไวมากเลยอ่ะทุกคนค่ะ
โหเตาแรงขนาดนี้นี่เอาดิต้องเบาไฟอ่ะ
นี่
เดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่า39 บาทเนี่ยจะอิ่มไหม
เขาคนเดียวใช่ไหม
งาคนเดียวเลย
ได้
Few moments later.
โอ้โหให้หมดจริงว่ะ
อร่อย
ทุกคน หมดไม่เหลือแม้กระทั่งไอ้มันที่เขาเอาไว้ย่างอ่ะไปไหน มันไปไหน
มันอยู่ในท้องของหมู
โอ้ยมันไม่ออกง่ายๆด้วยบอกเลยมันไม่ออกง่ายๆด้วยใช่ดิ
จริงเหรอ ไม่เป็นไรกินข้าวไปแล้วเดี๋ยวค่อยหาทางเอาออก
โอเคโอเค
น้ำซุปเขาอร่อยมาก
39 บาทเป็นไง
อร่อย
เป็นไงน้อง
คุ้ม
นะ
อิ่มเลยอ่ะ
สมกับกระเป๋า Dior ที่ถือมาไหม
ทุกคนแล้วเราถือกระเป๋า Dior มาจริงๆ
ไงล่ะถือกระเป๋า150,000กินหมูกระทะ39
ก็ใครจะไปรู้อ่ะถ้ารู้ว่ามาก็คือจะไม่แต่งตัวแบบนี้จะนั่งแบบใส่กางเกงอ่ะแล้วแบบนั่งง่ายๆอ่ะตอนนี้คือขยับขาไม่ได้เดี๋ยวกระโปรงเปิดเหน็บกินมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ไปเถอะรีบเช็คบิลดีกว่าพี่อ่านไม่น่าหิวหรอกไปพี่คะเช็คบิลด้วยค่ะ
อะไรวะ
เช็คบิลด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจ่ายเองมื้อนี้เดี๋ยวเราจ่ายเอง
นี่ใช้เงินมีค่าเลยเนี่ย เงินต่อย
นี่ค่ะ แบงค์ร้อยมีทอนนะทุกคนขอบคุณค่ะ ทุกคนเราอิ่มก็อิ่มนะแต่เจออันนี้มันต้องกินอ่ะ
อะไรเหรอ
corn dog 10 บาท
คอนดอก10 บาท
ใช่เอา corn dog ชีสค่ะอันเดียวค่ะขอบคุณค่ะ10 บาททุกคน
สายกินที่แท้ทรู
ดูไส้กรอก
โอ้ดีรสชาติเป็นไง
อร่อย10 บาทคุ้มค่าแต่เราหิวน้ำอ่ะทุกคน
โอ้น้ำจะหาถูกๆได้เหรอ
เมื่อกี้เห็นร้านน้ำ1 บาทอยู่
เฮ้ย ได้หยดเดียวนี่ไม่เอานะ
ได้เป็นขวดเลย
โอ้จริงดิ
ไปซื้อน้ำ1 บาทกันค่ะ เจอน้ำ1 บาทแล้วค่ะทุกคน
ไหนอะ
นี่ไง โยนห่วงห่วงละ1 บาท
แล้วถ้าได้
ถ้าได้ก็ได้น้ำขวดหนึ่ง
แล้วถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้กินไง
คอแห้งตายกลับบ้าน
<laughs> ลองดูเขาขายเป็นชุดชุดละ20 บาท
ได้กี่วง
ได้25 วง
โว้
วงแรกเอาวงสีชมพูดูความโชคดีของเรา
ตะกร้าหนึ่งครับ25 วงครับ
ไม่เป็นไรเอาไหม
ไม่ได้ใกล้เลย
เข้ากดใหม่ก็รับไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน
เฮ้ยไม่ได้ง่ายนะเนี่ยทุกคน
ซี่นะครับไปเลยนะครับเข้าวงละบาทเดียวครับวงละบาทเดียว
เอาจริงๆนะเดี๋ยว
ทำไม
อันนี้มันใช้ฝีมือ
หรอ
เราไม่เก่ง เราเก่งดวง
หรอ
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะเคลี้ยงทั้งหมดเนี่ยทีเดียวเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
แบบสาดเลยสาดสูงๆ
เฮ้ยตรงนั้นมีแบงค์ร้อยด้วยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
นั่นเป้าหมายเราเหรอ
ใช่
โอ้
วงละบาทเดียวโยนเข้า
เดี๋ยว นี่เรารู้ใช่ไหมเราจะมาเอาแค่น้ำไม่ได้เอาเงินอีกอะ
เอาน้ำเอาน้ำ
โคตรโลภเลย
ถอยหลังไปถอยหลังไปพี่ต้องใช้พื้นที่น้อง1 2 3
20 บาทนะครับสนใจก็เล่นกันได้นะครับ
ตรงนั้นไงตรงนั้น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 ไม่มีให้กินเลย นี่เลย ผลงานของพวกเรา
กลับไปกินน้ำที่บ้านก็ได้ค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
อันนี้น้ำเท่าไหร่นะ
วงละบาท
1 บาท
1 บาท เมื่อกี้พี่เจอน้ำฟรีเดี๋ยวพี่พาไป
น้ำฟรีเหรอ
ใช่มานี่มานี่
ที่ไหน น้ำฟรีคืออะไร
พี่เจอละ
ไหน
เนี่ยฟรีกินเท่าไหร่ก็ได้
โอ้โห นี่มันน้ำซุป
กินเท่าไหร่ก็ได้เอาไปเลย
โอ้ย